พิจารณาให้ดีครับ ชอบแดงไม่ว่าแดง ชอบน้ำเงินไม่ว่าน้ำเงิน โอ้โห คู่ต่อไปเตรียมไว้ด้วยนะครับ ทีมงานเช็คให้หน่อยครับ เช็คให้หน่อย โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จ มีคุณ ส.สมจิตกับเลิศเพชร ศิษย์ราชสีห์นะครับ แล้วก็มีมงคล
สู้ๆ นะ เจริญเดช ว่างั้น พ่อพานุเดช ครูโต้งมวยไทยมาให้กำลังใจครับ นะ ขอบคุณพี่ศูนย์พันไร้นะครับ นะ ตามตลอดคนชอบมวยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม คาถาเขาดีอีหลีนะ สวัสดี <laughs> โอเคนะครับ นะ คาถาก็ส่วนหนึ่งครับ นะ ฝีมือก็ส่วนหนึ่ง การแก้เกมนะ ของพี่เลี้ยงให้ก็ส่วนหนึ่งครับ ประกอบกันหลายส่วนนะ สำคัญที่สุดคือสภาพร่างกายและจิตใจของนักมวยครับ
ดูอาวุธออกแล้วเตรียมตาครับคนนี้ ยกแรกก็อย่างนี้แล้ว โอ้โห มีจังหวะแหลมๆ เข้ามาแล้ว เด่นวันชัย มาเรื่อยๆ เจริญเดช ไอ้สวนได้ไหม คืนมา มา เด่นวันชัยยังแข็งอยู่ ดูอาวุธประเภทเนียนตาครับ ออกแล้วเห็น สมศักดิ์ศรีสมราคา จับได้ไหม หมดยกที่หนึ่ง หลังจากมวยคู่ชิงแชมป์ต่อยเสร็จ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทีมงานทวีคูณ ส.สมจิต กระเลิศเพชร ที่สองลูกทำได้ทำเลย โอ้โห ตอนนี้เยี่ยมยอดสุดยอดจริงๆ โอ้โห วงในล้วนๆครับมวยคู่นี้ ต้องใช้พลังกำลังกายกำลังทางเยอะจริงๆ หมดยกที่สองครับ เอามา
นะฟอร์มดีทั้งคู่ครับ แล้วก็วันนี้นี่มาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับ นะคู่ชิงแชมป์ว่างชมรม กีฬามวยไทยกาฬสินธุ์ครับ พิกัดน้ำหนัก 31 กิโลกรัม
แยกไปลูกแยกก่อนลูกแยกก่อน
นี่ครับ เพลงเข่ากันเหมือนเดิม ว่ากันด้วยวงในล้วนๆ ระฆังดังเป้ง กรรมการสับมือแล้วก็ต่างคนต่างเข้าสวมกอดกันแล้วครับ แล้วก็แลกเข่านี่แหละครับ มาแกตีฉัน ฉันตีแกได้ไหมนี่ครับ น้ำเงินเจริญเดช แดงเด่นวันชัย โอ้ย ดอกนี้นี่นะครับ เจริญเดชโดดเข้าไป โดนถีบสกัดไว้ โดนวางแข้งขวา ว่าไงเจริญเดช เข่าซ้าย เด่นวันชัย เด่นวันชัย โอ้ เอาคนละที ไม่เสียหาย มาว่ากันใหม่ ยังมีเวลาเหลือ เด่นวันชัย เจริญเดช เด่นวันชัย เจริญเดช และเด่นวันชัย เจริญเดช เด่นวันชัย ได้ไหม เจริญเดชได้สอง เด่นวันชัย คืนมา เด่นวันชัย โอ้ย เจริญเดช นี่แหละครับ นี่ฮะ ทีมงานทางฝั่งขอนแก่นนี่มาให้กำลังใจครับ โอ้ย สนุกสุดขีด สุดมัน บอกเลยในคำเดียวว่าสุดมัน โอ้โห มา เจริญเดชเข่าขวา เด่นวันชัยซ้าย เด่นวันชัยขวา เจริญเดชขวา เด่นวันชัยขวา มา กรรมการแยกก่อน ตีเข่ากรรมการไปหนึ่งที <laughs> นะครับ เข้าร่องเข่าพอดี มา ว่ากันต่อ โอ้ย นี่ครับ เจริญเดชได้ทีหนึ่ง มา หมดยกที่สี่ ว่ากันยกสุดท้าย นี่ครับ เจริญเดชเดินเข้าหา ว่ากันด้วยเพลงเก่าคือเก่าคือเดิมคือเดียวนะครับ นี่ครับเจริญเดชตีเข่าขวา มา เจริญเดชเดินเข้าหาครับยกนี้นี่เด่นวันชัย ถีบสกัดเอาไว้ แล้วก็ขวาคอได้ใครได้ตีไหมตีคนละที แลกกัน มาอาจารย์แยกออกมา นี่ครับดนตรีปีมวยแต่วงจากร้อยเอ็ดอาจารย์บ๊อบบี้ก็งัดทางงัดมาแล้วครับเพราะว่าต้องงัดเข่าแลกกัน มา โอ้โห ต้อง ชั่งใจอาจารย์แล้วล่ะครับ มา โอ้ มานะครับพลิกดอกนี้นี่ นี่ครับเจริญเดชว่าไงเดินตามเข้าไปใหม่เด่นวันชัยสกัดด้วยหมัดซ้ายขวาแล้วก็เข่าขวา โอ้โหนี่แหละครับ เด่นวันชัยยังต้องเดินโอ้ยแข้งขวาดอกนี้เข่าขวา นี่ครับเด่นวันชัยเข่าขวาโต้มาเจริญเดชเข่าขวาตีแล้วก็แถมกรรมการอีกหนึ่งทีคือเก่า <laughs> นะครับ มา โอ้ย นี่ครับ นี่ฮะเด่นวันชัยเด่นวันชัยเจริญเดชเด่นวันชัยมา เสมอใหญ่20 ปฏิ <laughs> เจ้ายานเมียติ นะครับทุ่มย่านเมียไปตัวใหญ่ มาเด่นวันชัย เจริญเดชโอ้ยนี่ครับกระซวกขึ้นมาใส่เขากรรมการไปหนึ่งที
หมดยก ท้าย
ฟังผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
ผลการแข่งขัน อยู่ในมือของผมแล้ว เชิญครับโปรโมเตอร์และก็ ท่านร้อยตำรวจโทสมหมายอัครธรรม ผลการแข่งขัน กรรมการท่านที่หนึ่ง ท่านอาจารย์ชัดชัยศรีสุรกุล ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 กรรมการท่านที่สอง ท่านอาจารย์อุทัยสิริสำราญ ให้แดง 49 น้ำเงิน 47 กรรมการท่านที่ 3ท่านอาจารย์สมัครสุทธิสาร ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ผลการแข่งขันแดงเป็นฝ่ายชนะแล้วก็เป็นแชมป์เด่นวันชัย ศูนย์กีฬาหนองหญ้าปล้องเชิญครับ
ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ครับเด่นวันชัยศูนย์กีฬาหนองหญ้าปล้องนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจริญเดชครูโต้งมวยไทยครับ จากขอนแก่นด้วยฮะ
ให้กับแชมป์ขอเสียงปรบมือดังให้กับแชมป์คนใหม่เด่นวันชัยศูนย์กีฬาหนองหญ้าปล้อง
นี่ครับก็คว้าแชมป์กับค่ายศูนย์กีฬาหนองหญ้าปล้องนะครับ ได้สำเร็จครับสำหรับเจ้าเด่นวันชัยฮะ
อ่ะพร้อมเงินสดด้วยครับ ท่านผู้หมวดเงินสดนะครับ สวัสดีครับ